เคาะปอกปอก เฮ็ดหยังน้อ จอบจอบจอบ จอบพี่น้องจอบ จอบจอบจอบ
ไฟบ่เปิดน้องๆเอ้ยสวิตช์ก็บ่เปิด
พากันเฮ็ดอิหยังวะนี่พี่น้องเอ้ย เคาะห้องปอกปอก
ไหวบ่เปิดไฟเนาะ
จอบแล้วนี่ จอบอยู่ท้ายรถนี่พี่น้อง พากันเฮ็ดอิหยังกินเนาะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ
ของมัก มักครับ
อันนี้ก็มาคือกัน
อ๋อเฮ็ดหยัง
ครับซอยจุครับ
โอ้
ซอยจุครับบอส มาตรฐานครับ
เอาใหม่แล้ว
เป็นได้สมิง ขวดเนี่ยผมเปิดไฟแล้ว
นี่ร่วนครับ
เออ
บริน้ำแล้วมีไม่เศร้าเลยรถ
ร้านเปิด5 โมง ท่านครับท่านแต่ว่าดนตรีสดเท่าถึงทุ่มหนึ่ง 1 ทุ่มตรงถึง5 ทุ่มนะครับเนี่ยเอาลูกกันกล้องอยู่กันเลย
เอาลงแนวลงแนว เขายูทูบ โอ้ ทองเพ่งอ่ะ
แกเพลงครับ
หนุ่มฮิป
ท่าน
ศิลปินหนุ่มยอดฮิตหนุ่มฮิปศิลปินอีสานเบ้ย รุ่นพี่น้อง เนี่ย
อะไรเหมือนกันวะ โอ้เหงื่อแตกเลยวันนี้
จุครับพี่น้องครับ ได้กินดิบอ่ะ เขาล้วนให้
โอ้
ปอบสูตรแล้วพี่น้อง ปอบสูตรแล้ว
ทั้งปีเลือดครับ
สุภาพใจนะ
ตอนไหนวะครับ
เนี่ย โอ้บอกให้มันอยู่นี่มาได้ คำแรก ตัวแรกได้กินดิบ อ่ะ เนื้อมันแซ่บคือหอยเลย
หอย หอยอย่างไรครับ เราต้องระบุหอย
หอยนางรมไหม
หอยนางรม
แซ่บ
บ่มีอัน
มีผักบ่ครับ
แนวเปิดตอมบ่
นะ
บ่เด้
นะ <laughs> ต้องรับรส
เปิดตอนรับรส เปิดจนรสชาติบ่เหลือแล้วตอนนี้ กึบฮึ
เป็นจั่งใดครับรสชาติครับ
อืม
มาได้มาได้ครับ
อร่อย
เข้าท่าอยู่แม่นบ่ครับ
ลองมายังหูรถ
เนื้อมันนิ่มดีด้วยเนาะ
ลองมาครับ
นุ่ม
เออ
มัน
ๆถ้าสังเกตครับเนื้อสดบ่สดอันนี้ใสแต่โอ้คนเลือกมากครับเนื้อมันสิใสใสอองตองเลยครับ
อันนี้เป็นเนื้อมะพร้าวมันนะครับ
เนื้อมะพร้าวมันถ้าเนื้อบ่สดมันสิบ่ใสจังซี่นะครับ
อ๋อเนื้อหรือมะพร้าว
มันสิเป็นขาวๆเป็นอย่างนึง
เนื้อหรือมะพร้าวนี่
อันนี้นี่สด
เนื้อมะพร้าว
เนื้อมะพร้าว
คันบ่สดนี่มันสิออกเป็นแหลๆหน่อย
แหล่ๆค่ำๆแมนครับผม
จ้ำ
อันนั้นคือ
ยังหอยอยู่นะ
เออฮะ
ยังหอยนางรมเหมือน
โอ้พี่จังหวัดนางรม
สดมันสิหวาน
อืม ข้าวหมอลำสมิง
ๆมันสิออกเข้มๆจักหน่อยบ่
ซกเล็ก
มันตลาดเดียวกับว่าเข้มอะไรครับว่า
ใส่เกลือบ่นี่นะความหมายนี่ใส่เกลือบ่
โอ้
เอ๊ะตาไปทาง
คิดไปไหนแล้วเรา
นะ
เออ
นี่ยังปากไปที่แดงจอมจอมมันนี่ยัง
อันนี้ยัง
บอก
สิ
อันนี้
อ่านเนาะอ่านไม่เหมือน
ฮะ
อันนี้ถ้ามีซกเล็กเลือดครับท่านนี่
อืม
ซกเล็กใส่เลือด
บ่ไปไงหรอกครับแม่ยามมื้อคืนนี่ตาเตือนยามมื้อแลงนี่สิหลับ
กึบ จำผมตัว
สมิงน้อยซอยหยิกๆกินหลายๆเข้า
ขาดผงชูรสใส่ว่า
อ่าฮะ
ก็อยู่ตรงหนาครับ
บ่น้องเทใส่มือแตะกินเอาผมจะ เทใส่มือแจะแจะกินเอา
เป็นจังได๋บ่นี่ผักโหระพา
บริโฆษณาเบิ่งนะครับผมนี่ ของแสบของนัว ใส่หน่อยแสบหน่อยใส่หลายใส่หลายแสบหลายใส่
แซ่บหลาย อืม
แต่พอแม่นไปซื้อ
อุบายอุบายบอลลมเบิด
มือต้องซื้อผงชูรสมาพร้อม
ทุกมื้อ
หม้อละ10 บาทซื้อมาซื้อเดียว
กินบ่เบิดเด้นี่เดี๋ยวมันล้นหลายโพดล้นหลายโพด
ลักกี้ครับนี่ลักกี้ครับ นี่ลักกี้ครับ
บ่เป็นหยังครับมือมิกเรา
ลักกี้มันบ่ลักกี้มันลักกี้เขาหูดีแท้คุณว่า
กำลังเจริญ อาหารครับ
แม่นครับแม่น
ทำท่าว่านอนเฝ้าร้านบ่
กำลัง
มี
กำลังลดลงครับแม่
กางแต่เต็นท์นอน
ไปยังน้อง
มีแต่เต็นท์
ฝากเอาซ่อนก้มเอาซ่อนมาให้จักขั้นเนี่ย
มีคนอยู่
บ่
ยังก็มือเศร้า ไปโดนดีวะ
มีฝากเอาซ่อนมาให้จักขั้นเนี่ย ซ่อนจะหันละ
ทำท่ากางเต็นท์ไว้อะ
ปลากินข้าวยาข้าวซื้อครับ
อืม
ผมตบไทยแต่ของหวานได้ไหมครับพี่น้อง อัน
อันนั้นก็ยูทูบเบอร์บ่
ไหลสดครับอันนี้
อ๋อบ่ทันได้จบบ่
ยังครับ อันนี้ของหวานบัวลอยบัวลอยจะเพื่อนยากนะครับผมคาราบาว
ผู้ใดเฮ็ดเจียวแซ่บ
สวัสดีครับผม
ต้อม
ต้อม
ตอนซื้อเนื้อมาย่างเขาบ่เฮ็ดเจียวแบบนี้ไปมั้ง เอา
เนื้อมันแข็งปวดลงเลยเนาะ
ผ่านแล้วครับ
จำมื้อนั้นผู้ใดเฮ็ดมื้อนี้
บอกเขาต้องต้มเพียใส่หลายๆ
อันนั้นก็ต้อมคือกันต้อมเฮ็ดคือกัน
โอ้ต้อมคนละต้อม
อืม
เออดำด้วย
เอา
ต้มข้าว
ฝาดยุบ
ว่ามัน
ต้มสารวัตร
อืดมันอืดแล้วนะ อันนั้นมันอืด ไอ้หัวมันคือ มันเหลือคน
ล้วนนี่ก็แซ่บ
ต้องบ่ย่านเผ็ด
ตามรักแล้ว
บ่ย่านผม
สิให้แจ่วหอมดีเนาะ ต้มเฮาต้มเพียต้มเพียแล้วก็ขัวกับขัวไม่ตำตอนนั้นเลย
ตำไม่ขวไม่
มันสิเป็นจังซี่แบบ
หอม
สุดยอดเลยล่ะ
อืมบัวร้อยไข่หวาน
ข้าวเหนียวจะปั่นเด้อ ข้าวเหนียว
ก็ลองตับเย็บมันบ่ครับแบบ
เย็นเย็น
ตับเย็บมันจะคำ
<laughs> มันข้าวเหนียวร้อนๆครับ
บ่แม่นข้าวเหนียวนอนเนี่ยตอนอาจารย์แจ็คบ่กินบ่
ยัง
คือเลขครับแล้วครับ
ถึงแล้วบ่
เอาถึงเร็ว
ถึงเลขอีกแล้ว
ถึงจะมาจ้าแจ็ค
โอ้ย
ห่างเสิง
ถึงจะบาท
อาแจ๊ค
5 บาทครับ
ถึง5 บาท
ถึง 5 บาทครับ
5 บาท
บาท
ผมถึงเลข
ซื้อ
โอ้
แล้วครับ 5 บาท
เบิดได้บาท 500
ซื้อเบิด100
เออ
โอ้ยเราอยู่กับแม่อยู่
บาทละเท่าไหร่บาทละ92บาท96 บาท
ได้จักบาทครับบัดนี้
ไอ้ 400กว่าพู้นแหล้ว400 500 พู้น
โอ้ ไปเรียก
อืม
เอาไปแต่ได้ซอยจุอีกจักโล2 โลบ่
2 โลเนาะ
อันนี้
วิเศษเลยสิเรานั่งอยู่
อัน
โอ้ยจะมาขาด
ถึงเลข
ข้าวพาเดียว
5 บาท
โอ้ย
ได้ค่าเลขอยู่400กว่าบาท
โอ้ยบักนี่บักมงคล
ซื้อเนื้อ 2 โล 500กว่าบาท
เก็บตัว
ตัวมันก่อนตัวบริเวณน้ำแล้วไงมันสิอย่างนี้เลยเสามันบ่กวน
ตีกูบาทเนาะ
จับแห้ง
นี่ ปวดกูบ่
โดนๆกินเที่ยวนี่ก็แซ่บเด้
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมเดี๋ยวอันนี้
แม่นอยู่ครับ
สำหรับในสดนี่ที่จบไปก่อนนะครับผมจะได้พากันอาบน้ำ
มึงไหน ตังมา
แต่งตัวนะครับ เริ่มเข้างานกัน
โอ้ย
เริ่มโดยที่จะเริ่ม1 ทุ่ม
รับ ดึง
ตรงถึง
รับดึง
5 ทุ่มตรง
เลี้ยงพ่อไปแล้ว
หายกันแล้ว
เอา
กำลังหายกัน
มาแรกเด็กเล่าครับมาแรก
อ๋ออีกแล้วอีกแล้ว
ยังอีกโม โมบ้าน
เอาบอกกันเรื่องอีกไหม
คนแน่คนคนมันอยู่หลายคนหมดเลย
เอาน้ำกันไป
ว่ามีหมูเหรียญนะ
บาง สิเลยโทษสั่งน้ำมาความหมาย
เอาให้มันเกิดนอนอยู่นำเนี่ย
เท่าไหร่ทางละเท่าไหร่ ทางละ
เดี๋ยว
ทั้งละ10
ทางละ10 บาท
แม่น10บ่
ที่บาทแล้ว
200กว่าบาทพอดี
แม่นอยู่บ่
ทางละเศร้าบ่
ที่
เพียงปานนั้น
บ้านขายเหรอ ราคาชีวิตเลยเอาลง
บาทเท่า 30 บาทนะ
เอาลงที่จริงนะครับครั้งละ8 บาท
ก็สั่งเบิด
เดี๋ยวกัน
200กว่าบาท
อืม
ที่กลับแบบ
อืมนี่แหละมันเจ็บอ่ะ
เอาซ่อนมาให้ไอ้วะน่ะ
อืม
บ่มีครับ เราเอาเข่าเบิดแล้ว
พี่อันนี้แหละมันเจ็บเบิ่งหนึ่งเนี่ย
เข้ากันกับก้อย
แม่แม่นี่ตับตับ
ตามอีกแล้ว
เอาไปกัน
น้ำส่งศิลปินอีสาน10ถังครับ12ครับ ครับผม
ทางนั้นก็ได้ผักอีเลิศมาคุย
นี่
บ่ อิหยังก็บ่เลือดทั่วบ่
โอ้ บ่เหลือเท่านี้
เบิ่งคักๆเด้อโหระพาก็ได้น่าจะมีใบกะเพราแฝงมานำบ่จัก
โอ้ยลืมบ่ได้สอนว่ะ สั่งสอนลืมบ่ได้สอน
นั่งลงก่อน ขอมือ
นี่เด้สอนได้กินของว่างต้มรักสอนได้
จำเจียวนะบ่
ไปละ
จำเจียวนะบ่
จักหน่อยก็ดี
นะ
จักหน่อยก็ดีครับ
เอาวะนี่เอาอยู่บ่เอามือกัน เอา พอแล้ว เขาซื้อมา300 บาทมึงจะมากินฟรีได้ยังไง เข้าบ้านไป
นั่งเฝ้ากัน
ขอมือกัน
เอียงมาเลย
บ่เผ็ดลืมใส่พริกขั่ว
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
ซกเล็ก
เหลืองหน่อยซอยนี้ เอาพอแล้ว
พริกขั่วยังอยู่คือเก่าอยู่เลยว่ามันคือบ่เผ็ด
เขาเจาะไปแล้ว
เจาะแล้ว
โอ้แน่
ไอ้เกือบมันไปกัดก้นบ่
ก็เป็นกันก้น
ขอมือ ขอมือก่อน พอแล้ว
นี่แดกที่เดียว
มือกล่อง เงียบพอแล้วลูกพอแล้ว
คนหนึ่ง
พอแล้ว ซอยจุ ก่อนทำงานครับ พี่น้อง ต่ำเศร้าสมิงน้อย
ครับผม
ลักกี้โอมนชัย
ตบท้ายเดี๋ยวของหวานครับ
นุ่มฮิป
บำรุงใครก็
พระเอกน้อย
เอกน้อยจอม
ไม่แรงเอาจากกอลัมน์ไป ไปแล้ว
พระเอกหนุ่มหน้าใสหุ่นใด หุ่นใดศิลปินอีสาน
เขาเอื้อนยังก่อนจะมี เขาเอื้อนยังก่อนยัง
โอเคครับพี่น้องครับ
ตัว
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับนี่ซอยจุ
ที่แรกว่าตี
ก่อนของงานครับพี่น้อง
บ่มีผักใจแบบนี้
มันมีผักใจก็ได้ขัวเอาแบบนี้
ผักความบ่มีผักใจก็มี
ผักใจ
ผักใจ